สวัสดีครับ พี่น้อง อี พี นี้นะครับ มาตอบคำถาม มีคำถามเข้ามาว่า อยากเห็นเลนส์กล้องตอนที่ผมเล็งนะครับ ว่า ตอนที่ผมมองเลนส์กล้อง ผมมองลักษณะไหน ผมถึงยิงโดน ถ้าสิให้ผม เอาเลนส์กล้องให้เบิ่งนะครับ คือ โทรศัพท์หรือกล้องผมบ่สามารถถ่ายเลนส์กล้องแบบดวงตาได้ครับ ถ้าเกิดว่าใส่ตัวจับสโคป หรือใส่โทรศัพท์เข้าไปจับในเลนส์กล้องครับ มันสิเห็นแต่กากบาทนะครับ มันสิบ่เห็นขอบกล้องในลักษณะการมองของผมนะครับ เดี๋ยวผมสิ เขียนเป็นรูปภาพนะครับ ให้พี่น้องเห็นตามนะครับ เดี๋ยว มันจึงสิเห็นภาพนะ การมองกล้องนะครับ การมองเลนส์กล้อง ลักษณะการมองกล้องเฮาเอาหน้าเอาปืนขึ้นมาทับไหล่นะครับ เอาปืนขึ้นมาทับไหล่แล้ว เอาแก้มแนบเข้าไปนะครับ มองเลนส์กล้อง อย่าให้ใกล้เกินไปหรือไกลเกินไปนะครับ ให้ขยับ หาระยะที่เหมาะนะครับ ถ้ากล้องตรง หน้ากล้องสิบ่มั่วครับสิบ่ฟ้า มันสิใสแจ๋วเลยครับ ถ้าหน้ากล้องเฮามันตรงระระยะสายตากับกล้องตรงกันขนานกันนะครับ <coughs> ที่นี่ เลนส์กล้องในลักษณะที่พอเหมาะสิเป็นจังไดนะครับ พี่น้องมาเบิ่งเดี๋ยวผมเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งแค่ให้พี่น้องขยับ แก้มเอาปืนมาทับเอาปืนมาทับบ่าแล้วก็ ขยับแก้มนะเอาระยะห่างนะครับ ขยับระยะห่าง ให้ได้ตามที่ภาพผมเขียนนะครับ แล้ว ทำจนกว่ามันชินจนมันจำนะครับ พี่น้องซีแมนนะครับ มาเบิ่งลักษณะภาพที่ผมเขียนนะครับ ลักษณะเลนส์กล้องครับ เวลาเราส่องกล้องเข้าไปนะครับเราสิเห็น เป็นกากบาทแม่นบ่กากบาทนะครับ แล้วก็จุดศูนย์กลาง สังเกตตอนที่เล็งครับเรายังรู้จักว่ากากบาทเรานี่ เวลายิงออกไปแล้วลูกสิตรงบ่นะครับ สมมุติสมมุติว่าอันนี้มันเป็นเป็นเป้าหมายจุดนี้ปากกาเขียนบ่ออก สมมุติว่าตัวนี้เป็นเป้าหมายนะครับเราเอาจุดศูนย์กลางของเราครับ วางใส่เป้าหมายปุ๊บนะครับ กากบาทตรงครับ แล้วที่นี่ให้เราสังเกตครับเลนส์กล้องในสายตาเราครับ ลองพี่น้องลองเล็งเบิ่ง นะครับเลนส์กล้องนะครับ พยายามสังเกตว่าเลนส์กล้องแต่ละมุมนะครับ ให้ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ระยะห่างของสายตากับกล้องครับ ขยับเบิ่งครับ ขยับเข้าขยับออกเบิ่ง ครับ ให้กล้องใส มันสิใสเต็มดวงแบบนี้เลยครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับ แสดงว่า โอเคครับ มองกล้องได้ถูกนะครับ ถ้าเข้าใกล้เกินไปนะครับ กล้องมันสีมัว ขอบสีใหญ่เบลอนะครับ สิบ่ชัด หรือถ้าเขามองกล้องเอียง มันสิเป็นฝ้าแสงสีแดงบ่เห็นครับ ไกลเกินไปครับบ่ได้ ต้องให้อยู่ในระดับที่พอดีครับ พี่น้องเราขยับเบิ่งเดี๋ยว พี่น้องสิเข้าใจเองสิรู้สิรู้เองครับว่าสิอ๋อเลยล่ะ เอาระดับพอดี ว่าระดับที่พอดีเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ได้สโคปพอดีแล้วเป๊ะ นะ ให้ประทับปืนให้มันครับ พยายาม สูดลมหายใจลึกๆนะครับ แล้วก็กั้นไว้ จับปืนให้มัน อย่าให้มัน ขยับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเลื่อน กล้องเข้าหากากบาทตัวนี้นะครับ กากบาทนี่พยายามเลื่อนเข้าหาเป้าหมาย ครับ ก่อนที่ยิงนะครับ ดึง เหนี่ยวเอาไกเข้ามาเล็กหน่อยนะครับ ปืนมันจะยังบ่ลั่นพอมั่นใจเราจัง ลั่นไกครับ เพราะว่า ไกปืนเฮามันสิเหนี่ยวเข้ามาได้ บ่ต้องกระชากครับ ถ้ากระชากปุ๊บ ศูนย์ขยับแน่นอนครับ เพราะว่าปืนมันดีดนำ หรือเฮาใจร้อนมันสิดีดปุ๊บ มันสิหนีนะครับ ศูนย์นี่สิหนีออกจากเป้า มันสิกลายเป็นลูกกระสุนออกทางนี้แน่ออกนี้แน่ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องหัดทาให้มันคล่องๆแนมสโคปให้ได้แบบที่ผมบอกนะครับ นะ ให้ใสเล่นนี่ต้องใสนะครับ ใสปิ้งเลยนะครับ ชัดสว่างนะครับบ่มั่วบ่ฟ้า ขอบคมนะครับ เท่ากันหมด ในการลักษณะการเล็งกล้องนะ ถึงสิสามารถยิงได้ตรง ถ้าเกิดว่า พี่น้องมองแล้วขอบข้างนี่หนา ข้างนี่บาง แต่จุดศูนย์กลางยังตกเปล่าอยู่ แต่เวลาเขายิงออกไปนะครับ กระสุนบ่ตรงแล้วครับ กระสุนจะออกไปทางอื่น นะเพราะหยัง เฮาเล็งแต่กากบาทเฮาบ่เล็งเลนกล้อง คือลักษณะของสโคปมันบ่ตรง สายตากับปืนบ่ขนานกันครับ เป็นจังไดครับพอสิเข้าใจบ่พี่น้องลองเอาไปฝึกและมองเบิ่งพี่น้องสิเห็นนะพี่น้องสิเห็นภาพลองเฮ็ดตามที่ผมบอกพี่น้องสิเห็นภาพมื้อนี้ผมบ่ได้เอาหน้าไม้กับกล้องมา สาธิตให้ได้เบิ่งนะเพราะว่าพอดีน้องมันมายืมไปนะ แต่ถึง สิมีหน้าไม้ ผมก็คง สิส่องเข้าเลนให้พี่น้องบ่เห็นเห็นบ่ได้ดอกเพราะว่าหยัง มันบ่สามารถใช้กล้องส่องเลนแบบดวงตาได้นะครับ ถ้าเอากล้องประกบเข้าไปแบบที่เขาเห็นในคลิปอ่ะมันก็เห็นแค่กากบาทแต่มันบ่เห็นมันบ่เห็นเลนส์กล้องแบบนี้นะครับ มันสิบ่เห็น ผ่านเลนส์ครับ มันสิเฮ็ดให้พี่น้องงงนะครับ ผมก็เลยเขียนภาพขึ้นมาแบบนี้แล้ว ให้พี่น้องลองไปจับเบิ่งนะครับ ลองประทับเล็งเบิ่งนะครับ แล้วก็ขยับ ระยะห่างระหว่างกล้องกับสายตานะครับ ขยับเข้าขยับออกเบิ่ง ให้มันชินนะครับ ขยับออกว่าเจ้าของนี่มองเลนส์กล้องในระยะใดมันใสแล้วก็มัน smooth นะครับ พอจำได้แล้ว ทำบ่อยๆนะครับบ่อยๆเวลาเราขึ้นเล็งประทับเล็งปุ๊บนี่ให้ขึ้นท่าเก่าตลอดครับ มันสิเฮ็ดให้เราสามารถเล็งเป้าหมายแล้วก็ยิงได้เร็วขึ้นพี่น้อง มันอย่าอย่าคิดว่าปืนบ่ดีนะครับอย่าคิดว่าปืนเฮาบ่ดีหน้าไม้เฮาบ่ดีตัดตัวนี้ออกก่อนพี่น้องลองฝึกเบิ่งก่อนนะครับ ผมเคยคิดแบบพี่น้องแล้วว่ามันบ่ดีผมก็ไปติ ลักทางร้านคือกันว่า เฮ็ดปืนมาบ่ดี <coughs> แต่จริงๆแล้วบ่แม่นครับมัน ปืนมันดีด ปืนมันดีด ว่าผมผมฝึกผมฝึกเคยฝึกยิงแค่พวก M16 สองสองจังซี่เนาะมันมันนิ่มครับปืนพวกนี้มันยิงง่าย นะครับติดสโคปพอผมมาจับหน้าไม้ตัวนี้มันดีดมันดีดเหมือนกับปืนอากาศประมาณส่ำอากาศพุ่นละ มันก็เลยเฮ็ดให้ยิงยาก พอผมลองจับทางปืนแล้วก็ฝึกฝึกเบิ่ง มันยิงได้ครับเดี๋ยว อี พี หน้าผมสิลอง เอา น้องที่มันยืมปืนไปนะครับมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยได้ยิงบ่ค่อยได้ฝึกนะครับ เอามันมายิงอ่าเป้าเดียวกับผมนะครับปืนอันเดียวกันเดี๋ยวเปรียบเทียบพี่น้องเบิ่งว่า คนที่จับปืนบ่อยๆนะครับ คนจับปืนบ่อย ชินปืนฮู้ทางปืนนะครับฝึกมาดีแล้วนะครับกับ คนที่บ่ค่อยจับบ่ชินปืนมายิงมันสิได้ผลต่างกันมัน มันสิเป็นคือแบบพี่น้องว่าบ่ว่าปืนยิงบ่บ่ตรงออกซ้ายบ้างออกขวาบ้างกระสุนออกมั่วซั่วครับเดี๋ยว ค่อยมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องสิเข้าใจทันทีเลยกับสิ่งที่ผมบอกนะครับว่าอ๋อเลยล่ะว่า มันบ่ได้เป็นนำปืนนะครับมันเป็นที่ตัวเฮาพร้อมนะครับเฮาบ่ทันได้ผ่านการฝึกมันบ่ได้ยิงง่ายคือเว้านะครับ เฮาต้องให้คะแนนเขานำในเรื่องของ การยิงยากนะครับเพราะว่า ของมันก็ คุณภาพมันก็ต้องตามราคาเนาะครับเนาะ ว่าของเขาราคาถูกแต่แต่ถ้าเฮาใช้เป็นเฮาใช้ ถูกมันก็ได้คุณภาพได้ประโยชน์ คุ้มกับที่เฮาเสียเงินซื้อมานะครับการมองสโคปให้ตรงแล้วนะครับ เหตุผลที่ยิงบ่ถูกก็คือ ลืมนึกถึงระยะยิงนะครับ <coughs> คือ ระยะที่เฮาตั้งกล้องไว้นะครับ พี่น้องส่วนมากสิลืมกันได้ คือจั่งของผมนี่ผมตั้งระยะกล้องนะครับระยะยิงนี่ยี่สิบเมตรสิบห้าเมตรผมตั้งยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรนี่คือกระสุนกับกากบาทนี้ชนกันเลยของผมตั้งไว้เพราะฉะนั้นเวลาผมยิงไกลๆ ผม กระสุนสิต่ำกว่าเป้านะครับ ผมต้อง ทด จุดกากบาทยับขึ้นเพื่อ เพื่อหยังเพื่อทางลูกปืนนะครับจะได้ไปถึงเป้าหมายนะครับถ้าเขายิงตรงๆสโคปเลยนะครับเอากากบาทเข้าตรงเป้าหมายเลยถ้ามันไกลเกินไปลูกปืนอาจสิลอดเป้านะครับ สิบ่ถือ เราต้อง คิดเผื่อตัวนี้ครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมว่ากระสุนชนกับกากบาทในกล้องนะครับ ระยะยี่สิบเมตรนะครับแต่พี่น้องวัดเบิ่งว่าจากล่างลูกปืนมาหากลางกล้องเฮา จากเส้นนะครับ ให้คิดเบิ่งนะครับ บางคนบอกโอ้ตั้งกล้องไว้ยี่สิบเมตรไปยิงแล้ว ยิงไกลๆคือบ่ถืกยิงจั่งใดก็บ่ถืกมันบ่ถืกครับเพราะหยังพี่น้องลืมเผื่อกล้องนะครับลืมเผื่อระยะ อ่าความสูงต่ำของลูกปืนกับกล้องนะครับ อย่าลืมครับตัวนี้ก็สำคัญเลย ส่วนมากคนเขามักลืมว่าจะตั้งกล้องตอนเพิ่นซ้อมยิงนะครับเพิ่นซ้อมยิงสิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตร ยิงจั่งใดก็ถืกเวลาไปยิงเป้าจริงๆนะครับ นั่นไป ย้านบ่ถืก บ่กล้ายิงไกลจอบยิงเข้าไปจนว่าย่องเข้าไปจนใกล้ใกล้เกินระยะที่ตัวเองตั้งไว้เฮ็ดให้ปืนยิงพลาดนะครับ อันนี้ก็คือ เหตุผลหนึ่งที่เรายิงบ่ค่อยโดนนะครับ ส่วนมากนะครับเราสังเกตนะครับคนที่เขาใช้ปืนเขาเข้าไปยิงไปดักนี่ เป็นหยังเขา เห็นไกลๆพอยิงได้บ่ยิงหรือเข้าไปใกล้ๆพอยิงก็บ่ยิง คือ เขาตั้งกล้องไว้ระยะจักเมตรนะครับเขาก็จะต้องกะระยะห่าง จากจุดที่เขายิงไปหาเป้าหมายนำนะครับได้ระยะเขาจึงสิยิงมันถึงจะชัวร์นะครับ คือกันพี่น้องตั้งกล้องไว้สิบห้าเมตร ระยะกระสุน ชนกับจุดศูนย์กลางกล้องนะครับสิบห้าเมตรเวลาพี่น้องไปยิงนกยิงหนู พี่น้องก็ต้องกะระยะยิงจุดจุดที่ตัวเองไปหาหนูหรือนก ให้ได้ประมาณสิบห้าเมตรหรือใกล้เคียงนะครับเวลายิงมันสิได้ผลดี มันสิเป็นเหมือนกับตอนที่พี่น้องซ้อมยิงเลยนะ บ่แม่นว่าอู้ไกลโพดย่านบ่ถืก ต้องยับเข้าไปอีกต้องขยับเข้าไปอีกให้ใกล้ที่สุดเพื่อความชัวร์ มันกลายเป็นว่าลืมนึกถึงระยะยิงที่เจ้าของฝึกหรือตั้งกล้องมาครับ แล้วเวลาเข้าไปใกล้สุดผัดไปเล็งสโคปตรงกลางพอดี ยิงไปปั๊บพลาดปุ๊บ ปืนบ่ดียิงบ่แม่นบ่แม่นครับพี่น้องลืมครับลืมทดกระสุนขึ้นครับลืมทดกล้องขึ้นนะครับ เนาะอันนี้ฝากเตือนกันไว้นะครับรับรับสำหรับ ในการใช้ <coughs> จังได้กะไปลองฝึกเบิ่งครับบ่มีอันใดยากเกิน มนุษย์เฮาดอกครับหน้าไม้กับปืนกับมนุษย์เฮานี่ละเฮ็ดครับเพราะฉะนั้น การฝึกการยิงต่างๆก็ มนุษย์เฮาฝึกก็สิบ่ยากแล้วว่าพี่น้องเนาะ คือเบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่ง อี พี หน้าติดตามเบิ่งผมสิเอา อ่าน้องเขามาเปรียบเทียบการยิงระหว่างผมกับน้องเขายิงนะครับว่ามันต่างกันบ่นะครับให้พี่น้องเห็นภาพ นะครับที่ได้มีกำลังใจในการฝึกการใช้บ่ต้องทิมให้เสียเงินซื่อๆครับผม ครับสวัสดีครับ